สวัสดีครับ ผมตัวแทนบริษัท Waterpog จำกัด วันนี้ผมมานำเสนอระบบปรับปรุงคุณภาพน้ำรูปแบบใหม่ เป็นนวัตกรรมของคนไทย ในชื่อ Smart Pure Compact 2 ระบบ Smart Pure Compact 2 ออกแบบมาเพื่อแก้ปัญหาระบบประปาเดิมของชุมชนและหมู่บ้าน ซึ่งน้ำประปาคุณภาพไม่ดี หรือระบบชำรุดเสียหาย โดยระบบ Smart Pure Compact 2 จะติดตั้งร่วมกับระบบประปาเดิม จะช่วยให้ระบบสามารถกลับมาทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ โดยไม่จำเป็นต้องก่อสร้างระบบผลิตน้ำประปาใหม่ทั้งระบบ โดยระบบ Smart Pure Compact 2 จะประกอบด้วย 1. โรงเรือน P&C Room 2. ถัง ACC Tank 3. ถัง UFS Tank 4. ถังกรอง PF Tank สำหรับระบบ Smart Pure Compact 2 ตัวนี้ จะใช้น้ำดิบจากลำคลอง โดยปั๊มจะสูบน้ำไปยัง P&C Room เพื่อเติมสารปรับปรุงคุณภาพน้ำ แล้วจะส่งต่อไปยังถาดเติมอากาศบนถัง ACC Tank เรามาดูตัวอย่างน้ำดิบจากลำคลองกันนะครับ จะเห็นได้ว่าน้ำดิบมีลักษณะขุ่นครับ สำหรับโรงเรือน P&C Room มีฟังก์ชันการทำงานหลักๆ คือ การควบคุมการทำงานของระบบทั้งหมด การเติมสารปรับปรุงคุณภาพน้ำ และการติดตั้งปั๊มสูบน้ำขึ้นถังสูง เราไปดูการทำงานของระบบภายในกันเลยนะครับ น้ำจากคลองที่เราเห็นก่อนหน้านี้ จะถูกสูบมายัง P&C Room โดยจะเติมสารปรับปรุงคุณภาพน้ำจะประกอบด้วย 1. PAC 2. โซดาแอช 3. คลอรีนครับ PAC จะช่วยในการตกตะกอน โซดาแอชจะช่วยในการปรับค่า pH ให้เป็นด่างเพื่อการตกตะกอนที่ดียิ่งขึ้น คลอรีนจะช่วยในการลดกลิ่นและฆ่าเชื้อครับ โดยน้ำดิบแต่ละพื้นที่จะมีสภาพที่แตกต่างกัน ทางเราจะทำการ jar test ก่อน เพื่อหาอัตราส่วนในการเติมสารปรับปรุงคุณภาพน้ำที่เหมาะสมครับ หลังจากเติมสารปรับปรุงคุณภาพน้ำแล้ว น้ำดิบจะผ่านเข้าสู่อุปกรณ์กวนเร็วในท่อที่เรียกว่า Vortex Mixer เพื่อช่วยกวนผสมระหว่างสารปรับปรุงคุณภาพน้ำกับน้ำดิบให้เข้ากันได้ดียิ่งขึ้นครับ สำหรับปั๊มน้ำดิบและระบบเติมสารปรับปรุงคุณภาพน้ำจะมีระบบที่เป็นการควบคุมอัตโนมัติทั้งหมดครับ หน้าวาล์วรวมศูนย์มีหน้าที่ประสานการไหลของน้ำทั้งระบบ โดยมีการออกแบบที่ซับซ้อน แต่การใช้งานไม่ยุ่งยาก มีการติดตั้งวาล์วอัตโนมัติทำให้การใช้งานสะดวก การกรองน้ำทำได้อย่างมีประสิทธิภาพ ก่อนส่งไปยังถัง ACC Tank ครับ สำหรับถัง ACC Tank มีฟังก์ชันการทำงานหลักๆ คือ การเติมอากาศ การกวนเร็ว กวนช้า การตกตะกอน และการระบายตะกอน เราไปดูการทำงานกันเลยครับ บนถัง ACC Tank จะมีถาดเติมอากาศ โดยมีหัวฉีดเติมอากาศด้วยเทคนิคเวนจูรี่ ซึ่งสามารถเติมอากาศลงไปในน้ำได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในถาดเติมอากาศก็จะมีการกวนเร็ว เพื่อให้สารปรับปรุงคุณภาพน้ำผสมกับตะกอนได้เป็นอย่างดีครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างน้ำบนถาดเติมอากาศกันครับ จะเห็นว่าตะกอนในน้ำเริ่มจับตัวเป็นก้อน หลังจากนั้นน้ำจะล้นไปยังท่อไซโคลนเพื่อทำการกวนเร็ว ทำให้ตะกอนจับตัวได้ดียิ่งขึ้นครับ หลังจากนั้นจะเข้าสู่กระบวนการกวนช้า เพื่อให้ตะกอนจับตัวและตกลงสู่เบื้องล่าง ส่วนน้ำใสจะล้นขึ้นด้านบน เรียกเทคนิคนี้ว่าการแคลิฟาย โดยตะกอนที่ตกลงเบื้องล่าง สามารถถ่ายออกโดยระบบอัตโนมัติครับ เรามาดูตัวอย่างน้ำที่ผ่านระบบแคลิฟายกันนะครับ จะเห็นได้ว่าน้ำมีความใส ตะกอนมีลักษณะจับตัวเป็นก้อน เพื่อให้ง่ายในการกรองขั้นต่อไปครับ สำหรับถัง UFS Tank จะมีฟังก์ชันการทำงานหลักๆ คือ 1. การกรองด้วยสารกรองพื้นฐาน 2. การกักเก็บน้ำใสครับ เทคนิคการกรองที่ใช้จะเป็นการกรองแบบไหลขึ้น หรือเรียกว่า Up Flow Type โดยหลักการทำงานคือ การให้น้ำไหลเข้าด้านล่างของกรอง ตะกอนที่มีขนาดใหญ่จะติดในชั้นกรวด ส่วนตะกอนขนาดเล็กก็จะติดในชั้นทราย เทคนิคนี้สารกรองแต่ละชั้นจะได้ทำงานอย่างเต็มประสิทธิภาพ ในการล้างย้อนก็สามารถทำได้โดยง่าย โดยการฉีดน้ำจากด้านบนสารกรอง ตะกอนก็จะหลุดลงเบื้องล่างได้โดยง่าย เรามาดูตัวอย่างน้ำที่ผ่านกรอง UFS Tank กันครับ จะเห็นได้ว่าน้ำมีความใสสะอาด ในส่วนของน้ำที่ผ่านกรอง ก็จะนำไปกักเก็บในถังเก็บน้ำใส โดยมีปริมาตรการกักเก็บน้ำใสมากถึง 30 ลูกบาศก์เมตร ก่อนที่จะสูบน้ำไปยังถังสูงต่อไป ในส่วนของการสูบน้ำขึ้นถังสูง จะใช้ปั๊มน้ำที่อยู่ใน P&C Room โดยการสูบน้ำขึ้นถังสูง จะมีระบบควบคุมที่เป็นอัตโนมัติทั้งหมดครับ น้ำที่ผ่านการกรองขั้นที่ 1 จากระบบ Smart Pure Compact 2 จะถูกส่งไปยังถังสูงของระบบประปาเดิม เพื่อใช้แรงดันในการส่งน้ำให้ชุมชน โดยก่อนที่ชาวบ้านจะได้ใช้น้ำ ยังมีการกรองด้วย PF Tank เป็นขั้นตอนสุดท้าย ถัง PF Tank มีฟังก์ชันการทำงานหลักๆ คือ 1. การกรองด้วยสารกรองพื้นฐาน โดยเป็นการกรองซ้ำเพื่อให้มั่นใจว่าน้ำที่ผ่านระบบ Smart Pure Compact 2 จะใส สะอาดผ่านเกณฑ์มาตรฐานน้ำประปาของการประปาส่วนภูมิภาค การป้องกันแรงกระแทก Water Hammer และการรักษาแรงดันในการส่งน้ำด้วยเทคนิค Air Tank โดยการกรองซ้ำในถัง PF Tank จะเป็นเทคนิคการกรองแบบ Up Flow เช่นกันครับ บริเวณส่วนบนของถัง PF Tank จะมีอากาศบรรจุอยู่ เทคนิคนี้จะช่วยลดแรงกระแทกจาก Water Hammer และจะช่วยรักษาแรงดันในการส่งน้ำ สามารถส่งได้ไกลและแรงดันมีความคงที่ เราจะมาเก็บตัวอย่างน้ำประปาที่ผ่านระบบ Smart Pure Compact 2 กันนะครับ จะเห็นได้ว่าน้ำดิบที่มาจากลำคลองจะมีลักษณะขุ่นแดง ส่วนน้ำจากถาดเติมอากาศจะมีลักษณะขุ่นเริ่มจับตัวเป็นตะกอน น้ำจากถัง Clarify จะมีลักษณะค่อนข้างใส แต่ยังคงมีตะกอนอยู่เล็กน้อย น้ำที่ผ่านการกรองจากถัง UFS Tank จะมีลักษณะใส และน้ำประปาที่ผ่านระบบ Smart Pure Compact 2 จะมีลักษณะใสสะอาดพร้อมใช้งานครับ ระบบ Smart Pure Compact 2 มีระบบการถ่ายตะกอนและล้างย้อนสารกรองเป็นระบบอัตโนมัติทั้งหมดครับ นอกเหนือจากระบบกรองน้ำที่เป็นนวัตกรรมแล้ว ระบบ Smart Pure Compact 2 ยังเสริมด้วยเทคโนโลยีระบบ IoT เข้ามาช่วยในการดูแลสถานะการทำงานของระบบ ลดภาระในการดูแลของเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นได้เป็นอย่างดีครับ รวมถึงการนำระบบโซลาร์เซลล์เข้ามาใช้เพื่อช่วยในการประหยัดค่าไฟฟ้าของหน่วยงานท้องถิ่นได้เป็นอย่างดีครับ